นะจ๊ะที่หมวกแบบไหนที่เข้ากับผู้ชายทรงหน้าแบบนี้ คือหน้าเหลี่ยมต้องบอกก่อนว่าหน้าเหลี่ยมมีลักษณะแบบไหนลักษณะหน้าเหลี่ยมคือหน้าผากนะจ๊ะคือหน้าผากของเรา หน้าผาก แล้วก็จะหน้าผากโหนกแก้มสันกรามจนมาถึงปลายคางของเราเนี่ยมีความเขาเรียกว่า ขนาดเท่ากันเข้ากันในที่แม้ความกว้างของหน้าผากกับกรามเนี่ยเท่ากัน ลงมาที่คางก็จะพูดถึงความกว้างซ้ายขวาแล้วก็ตั้งแต่หน้าผากจนถึงคางเนี่ยคือมันมีความเป็น ขนาดมันกว้างเท่ากันนี่ก็เรียกว่าหน้าเหลี่ยมนะจ๊ะ คือหมวกทรงไหนคือต้องบอกว่าเราต้องหลีกเลี่ยงคือเราห้ามเด็ดขาดที่จะซื้อทรงหมวกที่เป็นลักษณะทรงสี่เหลี่ยมนะจ๊ะ ทรงไหนที่เหมาะกับเราทรงหน้าสี่เหลี่ยมก็คือหมวกที่ทรงที่ เขาเรียกว่ามีความ มีปีกหมวกมีทรงของปีกหมวกที่ไม่กว้างหรือแคบจนเกินไป คือให้มีลักษณะพอดีแล้วก็การใส่ทรงคือมันอยู่ที่เทคนิคด้วยเทคนิคก็สำคัญนะจ๊ะคือรูปทรงเนี่ย เราควรเลือกที่ไม่บานไม่ใหญ่ไม่ใช่ทรงสี่เหลี่ยม เป็นหมวกทรงที่ปีกขอบปีก ไม่บานมากเขาเรียกว่า ไม่บานมากและก็ไม่เล็กจนเกินไปคือพอดีพอดี กับทรงหน้าเราแต่ว่าเวลาใส่ให้ เฉียงหมวกเอียงหมวกให้ดูทรง เหมาะเขาเรียกว่า มีองศาเราต้องบอกอย่างนี้เกี่ยวกับองศาในการหมุนหมวกวางหมวกหรือว่าเฉียงหมวกว่าจะทิศทางไหนการที่เราเฉียงหมวกหรือว่าทำองศาทำมุมองศากับหมวกกับใบหน้าทรงสี่เหลี่ยมเนี่ยนะจ๊ะจะทำให้ใบหน้าของเราดู slope อ่ะเราต้องใช้คำนี้ดู slope ดูมนดูมี ความเรียวยาวมากยิ่งขึ้นอันนี้ก็เป็นเทคนิคในการซื้อใช้หมวกสำหรับ ผู้ชายนะจ๊ะก็ให้เราเอาเทคนิคนี้ไปใช้ไป adapt กับตัวเอง แล้วก็สิ่งที่ควรหลีกเลี่ยง